สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Red Dead อีกเช่นเคยนะครับ ครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge นะครับ อ่า นักพนันขั้นที่สามนะ ก็เงื่อนไขในการผ่านนะครับ ต้องเล่น อ่า Five Finger นะครับ สามครั้งนะครับ ชนะสามครั้ง อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า Five Finger เป็นยังไง นี่ครับ พอดีผมอยู่ที่แคมป์พอดีนะ แล้วพอดีเลนนี่จะชวน
Lenny?
เราเล่นนะครับ
Hey, Arthur. That knife's sharp enough, ain't it?
You know,
อ่า นี่
we should head back up that mountain sometime and make Jenny a proper grave.
มาแล้ว ครับ มันเป็นการ ทิ่มมีดลงไประหว่างนิ้วนะ ครับ
Something nice.
มาลองดู
All right.
ชนะให้ได้สามครั้งนะครับ ถึงจะผ่านจากเอ่อถึงจะผ่าน challenge นะ เอาเรียบร้อยครับ อ่า พอเราซูมเข้ามาดูนะ มันจะบอกปุ่มที่เราต้องกดครับ สลับกัน โอ้ W S W S W S นะครับ
Your turn.
อ่า ตาเรา
Watch me.
ไหนขอดูหน่อยสิ อ๋อ เรียบร้อย ครับ
There we go.
ฮ่าฮ่า ขั้นแรกมันไม่เท่าไหร่แล้วครับ <laughs> มันค่อนข้างจะง่ายอยู่ แต่เดี๋ยวขั้นสองมันจะสลับปุ่มนะครับ อ่า เป็น ดับเบิลยู เอ ละ
Mm.
อ๋อ โดนไป เกมของลูกผู้ชายจริงฮะ พลาดทีนิ้วขาดแน่เลยผมว่า อ่า มาแล้ว มันกดแค่สองปุ่มผมก็เลยกดง่ายหน่อยนะ โอเคเรียบร้อยครับ
You ain't much good at this.
อ่ะ ลองเล่นต่อสิ มา ทีนี้เป็น W D W D W S นะครับ โอเค สลับไปที่ S นะครับ
You okay there?
สามครั้งนะ
You're up.
อ่ะ ลองดูผมจะทำได้หรือเปล่า
Now,
โอเค เรียบร้อยครับ ไม่ยาก ไม่ยาก อ่ะ อีกรอบนึง คราวนี้เป็น ดับเบิลยู เอส และเป็น ดับเบิลยู เอ ส่งท้ายนะครับ มา ลองดู โอ้ ตัวเดียวเอง อ่า
You can walk away anytime.
อ่า
Oh, damn it.
โอ้ เสมอหนึ่งหนึ่งครับ โอ้ ผมพลาดไป
Keep it loose.
ใจลอยไปไหน มา ยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็น ดับเบิลยู เอ นะครับ ปุ่มมันกดไม่ค่อยถนัดมือซ้ายนะ
Now, let me see.
มา ลองดู โอเค อ่า อ่าไหนลองอีกสักเกมสิ เมื่อกี้น่าจะแพ้นะฮะ W W D W D W D W S โอเค
I don't want you to lose the whole hand.
Let's see what you got.
Come on, Dan.
โอเค โอ้ยครั้งแรกทำได้นะครั้งที่สองทำไม่ได้นะ <laughs> อันนี้แหละมันสลับปุ่มนี่แหละ <laughs> เป็นดีนะ โอเคมาลองดู โอ้ย
God damn it. Ah!
<laughs>
Ain't gonna last.
โอ้พลาดไปสองอะ <laughs> โอเคน่าจะผ่านแล้วมั้ยคิดว่า
That was fun.
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับว่าจะผ่านหรือเปล่า
All right.
อ่ะยังไม่ผ่านนะครับ ไหนดูซิเหลือกี่ครั้งอ๋อต้องชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมชนะแค่สองนะ เอาไม่เป็นไร เอ่อ Five Figure นี่ครับมันสามารถเล่นได้ที่อื่นก็เล่นได้นะครับ เอ่อมันจะอยู่ที่เมืองเท่าที่ผมจำได้นะ มีเมืองสตรอเบอรี่นะครับ ตรงซุ้มที่หนึ่งในเมืองจะมีให้เล่นอยู่ แล้วก็ เหมือนผมผมยังไปไม่ถึงนะครับ มัน เห็นว่าที่แวนฮอนมัน เมืองแวนฮอนมีมีโต๊ะ Five Figure อยู่ โอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมจะ ไปที่เมืองสตรอเบอรี่แล้วกันอ่ะจะได้ไม่เสียเวลา เราไปชนะแค่อีกเกมเดียวก็จะผ่านแล้วครับ สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เดี๋ยวผมจะ fast travel ไปเลยนะครับ ไป let's go ฮ่าเกมที่สองแพ้เลนนี่นิดเดียวเองฮะ <laughs> ไปเดินทาง ชมบรรยากาศ ธรรมชาตินี่มันช่างสวยงามจริงเลย นักพนันอย่างเราเดินไป เดินทางไปด้วยความหวัง <laughs> โอเค ถึงเมืองสตรอเบอรี่แล้วครับ โอเค ไป ทีนี้ซุ้มที่เล่น Five Finger จะอยู่ทางเอ่อทางออกเกือบเกือบทางออกทางขวาของหมู่บ้านนะ
You looking for trouble?
อ่ะ นี่ไง โต๊ะนี้ เจอแล้ว ผ่านชัวร์ฮะ เพราะว่าครั้งแรกมันเลเวลจะไม่สูงนะ มั่นใจเลย อ่ะ เจ็ดสิบห้าเซน เจอกันหน่อยพี่
Free spot here. How's your aim?
I'll play you.
Ready at the word.
มา เจอกันหน่อย ดับเบิลยู เอส นะครับ สลับกันง่ายๆเลย โอ้ เขาไม่พลาดเลยนะคนนี้ ฝีมือจริงเลย เอาโดนแล้วหนึ่ง อ่ะ ตาเราแล้วครับ รัวๆเลย
So you wanna play, huh?
ใช่ ดูวิธีคนเขาเล่นกัน <laughs> สิบเอ็ดครั้งอะ มา
There we go.
<laughs> มา ไหวเปล่าเทิร์นแรก เดี๋ยวดูเขาจะได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ หนึ่งรอบแล้ว จะมีสกอร์บอกให้ดูนะครับ ข้างบน อ่ะ ได้สองแล้ว อ้อ เร็วขึ้นนะ กว่าจะฝีมือการเล่นวิธีนี้ <laughs> เสียเลือดไปเยอะเหมือนกันนะ มา ดับเบิลยู เอ เรา มา พี่จะเล่นให้ดูมันเล่นยังไง ดีแล้วครับ ผมทำไม่เคยเกินสิบหรือมั้งคิดว่า อ้อโดนเลย <laughs> ใจลอยไปไหน
Okay,
อ่าโอ เคเรียบร้อยครับ
I'll admit to being
ผ่านแล้ว เรียบร้อย
Think I'll call it while I got my digits.
โอเคครับ อ้อ นี่ครับถ้าเกิดเรามาแข่งอย่างเงี้ย
Good fun, thanks.
มันจะเปลี่ยนคนเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้
Bye then.
สวัสดีครับ
Bye.
บาย